วันนี้เป็นการสอบธรรมะ ครั้งที่สามของโรงเรียน วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารของเรามีเด็กมาสอบ เบาบางหรือ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เบาบางมากๆแต่มีคนรู้น้ำหนักหน่อยหนึ่งเก้าสิบห้ากิโลวันเกิดของหนูการ์ตูนคนนี้ห้าเก้าห้ากิโลจะดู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  เก้าสิบห้ากิโล อายุสิบสองปี ดูดิดูหุ่นดูหุ่นดูหุ่นนี่นี่นี่เก้าห้ากิโลวันเกิดสิบสองขวบดูเด็กสิบสองขวบ เท่าไหร่ร้อยห้า นี่ดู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  คนข้างๆแปดสิบกิโลอ่ะคนนั้นแปดสิบกิโลนะคนนั้นนะ
เยอะไปไหม เยอะไป
อุดมสมบูรณ์มากเลยพ่อแม่เลี้ยงดี สองคนดูสองคนดูฟ้าผ่า ฟ้าสีคราม